ครับพี่น้องนั่นก็คือ บรรยากาศครับ ที่เปี่ยมล้นไปด้วยบุญกุศลครับมาฝากพี่ต่อน้องมื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนิมิตหมายอันดีงามคักขนาด นะ บ่าวหนุ่ยโจจารอกเซเลติพร้อมกับทีมงาน Lamkong Channel ลำโขงคิงดอม เอาบุญมาฝากพี่ตอนน้องโอ้ได้กันหลายวะเนาะ ผู้ใดตั้งใจเบิ่งกันสิได้หลายเนาะ <laughs> นะครับ อนุโมทนาสาธุไปน้ำกันพร้อม นะครับ วัดถ้ำข้าวสารหินอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ ยังสิมีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับ การแสวงบุญการปฏิบัติธรรม ทางพุทธศาสนาเนี่ยมาฝากพี่ต่อน้องเรื่อยๆนะครับ บ่าวหนุ่ยโจจะพร้อมทีมงานครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ท่านพระอาจารย์บุญถมพุทธยายโน มีบุญมีงานอยู่ทางวัด ที่เดินทางไปทายถ้ำเอาบุญมาฝากพี่น้องจังสี่ตลอด นะก่อนจากลากันไปนะครับฝากไว้น้ำกับกลองฝ่ามหาพรหมครับ ให้พี่น้องได้เศร้าเจ็บเศร้าปวดในร่างกาย มีแห่งกายสบายกิ้งกันเศร้าจุดผุดหายจัดปัด หนึ่งโหลแปดสิบแปดดอลครับสองโหลร้อยเจ็ดสิบห้าดอลจัดส่งฟรีทั่วโลกครับอยู่หม่องใดแก่ใดครับ จัดส่งฟรีเจ็ดมือไปหอดไปจอดไปถึงครับพี่น้องทุกๆประเทศนะครับตรวจสอบได้ครับ โอนเงินสะดวกสบายจัดส่งสินค้ารวดเร็วทันใจครับ นั่นคือกล่องฝ่ามหาพรหมหมายเลขโทรศัพท์อยู่หน้าจอครับพี่น้องกริงกลางเขามาสอบถามเว่าจากันได้นะครับฝากไว้น้ำแน่กับสุดท้ายนี้ ให้พี่น้องนะครับก่อนจากลากันไปนี่ให้พี่น้องในอยู่ดีมีแห้งหักแพงกันไว้มีเงินใส่หลายๆครับอย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าป่วยร่ำรวยบุญกุศลสุผู้สุคนร่ำรวยเงินทองพร้อม เป็นโรคภัยพยาธิหายแนวใดในร่างกายเจ็บปวดมองใดในร่างกายให้พี่น้องเศร้าจุดผุดหายจัดปัดเด้อ สวัสดีครับสำบายดี
เออขึ้นขึ้นตัวพุ่น
ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวจะเสริมขึ้นให้เถอะทำกันเลยตัว
การนี้เป็นการควรฟังธรรม
ตัวจะเสริมขึ้นพุ่นอ่ะเจ้า
ธรรมัสสวนะกโลอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม ธรรมาจะโลกา ธิปติ สัม ปติ อัญชริยัน ทิวลัง อายาจตา ยัง ธรรมราชอัญจุลี โปรดฟังประชาชี ให้สำเร็จ อิทาผล เชิญองค์พระจอมพระ ผู้โลกนาถทศ พล ทรงรับ ผมนิมนต์ ท่านอบรม แสดงธรรม นิมนต์เถิดท่านเจ้าข้า ผู้ปีชา ประเสริฐล้ำ
นี่แหละเรียกว่าเพื่อนเกิด เพื่อนเจ็บ เพื่อนตาย มีอะไรยั่งยืนในโลกของเรา แม้จะร่ำรวยมหาศาล ก็เอาไปนำไม่ได้ พระพุทธเจ้าของเรามองแล้วว่า ในโลกของเรามันมีอะไรยั่งยืน ไม่มีอะไรอาจีรังยั่งยืนในโลกไม่ถาวร พระพุทธเจ้ามองราชวังเหมือนป่าช้า เกิดความเบียนนายสลังสังเวช ออกประเทศ ตาจากวังในป่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรบุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตภูวินยูหิติสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญะเขตังโลกสาติ อริตวัน เมตังสเมตาปทันตาอวิกินจจิตาปริตังพนันตุ สักขิ กามินจารุเป กิลิสิกรันตเท จันทริเท วิมาเน อิเป ระเทนจาคามิ ตารุวานังกาเน เกหาวันตุมหิเก เต ภุมมาจยันตุ เทวา ชลสารวิสเม ยักขคันทัพละพนาคัง เตียสันตาสันติเกยัง มุนิวรัญจนัง สาทโวเมสุนันตุ พุทธสวนการโรอายัมพทันตา ธรรมสวนการโรอายัมพทันตาสังฆทานวการโรอายัมพทันตัง ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวเทเวศสิ้นขอบเขตจักรวาลจงมาสโมสรประสานกันณสถานที่แห่งนี้เถิด ท้าวทัตรสเป็นท้าวมหาราชผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งคุณธรรมทั้งหลาย เป็นเทวราชาผู้ปกครองอยู่ด้านทิศตะวันออกแม้นเทวดาผู้เปรียบเสมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีลักษมีมียศต่างมีความยินดีได้มายืนอยู่ณที่นี้แล้ว